วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประวัติศาสตร์ก็ต้องถูกบันทึกเอาไว้นะหน้าโรงเรียนมวกเหล็กวิทยานะครับ งานต้นแบบสังคมในวันพรุ่งนี้ จะเกิดขึ้นเพื่อเป็นรางวัลแด่คนช่างฝัน นะครับ ใครฝันในเรื่องอะไรนะครับ ต้องฝันตั้งแต่เด็กจะได้มีเวลาฝึกฝน นะครับฝึกฝนพัฒนาตน นะฮะแล้วไม่ต้องไปเลิกล้มความฝัน แม้ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคมากมายในชีวิตก็ตาม แน่นอนนะครับ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เวลาเราล้มแล้วนะครับเราลุกขึ้นมาสู้ใหม่ นะครับลุกมาสู้ใหม่เป็นกำลังใจให้สำหรับนักสู้ทุกคนนะครับ เดินจะเดินต่อไป แม้ไม่เห็นทาง นะครับเหมือนกับพระมหาชนกเลยนะครับ อ่าเรืออับปางก็เหลือพระมหาชนกนะองค์เดียวนะครับแต่ไม่ยอมแพ้ ว่ายน้ำนะครับข้ามมหาสมุทรโดยที่ไม่รู้เลยว่าฝั่งอยู่ที่ไหนมองไม่เห็นฝั่งครับ เจ็ดวันนะเจ็ดวันจนนาง เมขลาผู้ดูแลมหาสมุทรนะครับถึงจะลงมา แล้วก็ถามพระมหาชนกครับ พระมหาชนกบอกว่า เราทำหน้าที่ของเรา นะครับ อย่างดีที่สุดในแต่ละขณะก็เป็นคุณค่าแล้ว แม้ว่าจะตายก็ไม่เป็นไร